สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนำเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับช่องฮักนก ชาแนล เด้อจ้า มื้อนี้สี่พ่อลูกสิพามากินน้ำยาตีนไก่เด้อจ้า
น้ำยาตีนไก่ เมนูข้าวปุ้นครับน้ำยากะทิตีนไก่
อ๋อ
ลูกชิ้นปลา
มันก็คล้ายๆกันนั่นล่ะพ่อดำ
แกมผักน้องตู
ผักตู้พอดำเก็บมา
แม่นพ่อดำเก็บมาครับ
อยู่สวน
แซ่บๆครับมื้อนี้ เมนูแม่นกเฮ็ดให้แม่นกว่าแนวใดแหน่
บอกว่า ฝากให้พี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตาม
กดดิ่ง
คอมเมนต์นำเด้อจ้า
กดกระดิ่งน้ำจีบาบ
นั่น
กดกระดิ่งนำเด้อจ้าพี่น้อง
ก่อนสิกินครับฝากก่อนแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่ยังเหลืออยู่เป็นถ้วยครับเดี๋ยวพ่อดำสิหวดเนาะหวดอยู่บ่
แม่นจ้า
หวดจ้ะ
หวด
ทางลุ่มนี่มีทั้งมักถั่วปีมีทั้งอันผักกะหล่ำครับผักอยู่ทางพี่เด้อครับเด้อผักแซ่บๆแล้วเบอร์ว่าสิแซ่บอยู่บ่ครับเบิ่งให้พ่อดำราดน้ำยา
เจ็บ
<laughs> ยังบ่
ลงไป
เจ็บนอน
กินซ้ำ
บ่เห็นหุ่งนี่ <laughs> บ่เห็นหุ่งโอ้ยเข้มข้นเข้มข้น
ให้นุ่นราดให้บ่
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้นกะ
เอาเบิดเลยบ่
จ้ะ
ทางเอาไว้
ชั่ว เต็มถ้วยเต็มจานครับ
สัว
ร้อนๆเบิ่งในควันน่ะ
วาดไอตวดๆเฮ็ดแล้วใหม่ๆมาครับมาใส่แซ่บๆนำกัน
ของไอ้วายบ่
เอาเลยบ่
เอาเลยครับ
มี
มาพ่อดำตักให้น้องกันก่อน
ครับ ของข้างนั้นน่ะข้างใต้น่ะ
อันนี้เพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ
มียักษ์ใหญ่
โอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่
แดงๆนี่เป็นน้ำยา
คุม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 
กะทิแบบว่าพริกแกงแดงเนาะอ่ะ
คุมคำคุม กะ
เน้นๆครับ ให้เด็กชายระเบ้อเอาลูกชิ้นนำ
เอาพักก่อนพ่อดำ
ลืม
เอาดำ
ลูกชิ้นปลาให้
จุจีนป้า
ลูกชายก่อน
เย่ได้ตุกชินป้าแล
จักอัน
รับรสชาติ
้ว
ตีนไก่อยู่ไสแหละ
ได้
บัมบัมบัม
ว่าแซ่บ
ให้ตีนไก่อันหนึ่งเลย
บัมบัมมา
แซ่บมันเป็นอะไร
เอื่อยเละแปะ
โอ้ตีนไก่ต้มเปื่อยๆครับ เบิ่ง
เอื่อยลงแปะแปะ เอื่อย
เขาได้บ่นี่คำหนึ่งพี่น้อง
โอ
โอ้ย้เฮ็ดคำใหญ่ๆพุ่นน่ะ
พอดำบึ้ง
เอาๆคำใหญ่ๆคือเขาสู้เขาครับ
เอา
ใส่บ่วงบ่
คือกันบ่มีหยัง
โอ้น้องกันบ่มีบ่วงกินบ่เป็น
นี่แหละ
นี่ พ่อดำขออนุญาตใส่มือเด้อครับ
มีบวง ฮะ
กินกับลูก
ใช้มือ
แม่นพ่อดำใส่มือเอา
ยังบ่รู้บ่ดำสิใส่หยัง
ผักครับผัก
เว้ยบ่ดำคือบ่มีหยังนำ
กินแล้วแม่
มันคือมีหยังนำ ที่จูนี่
อาหารเบิด
เอ้ย
กลมกล่อมครับ
แตกหนึ่ง
มีผักตูนำ
พอดำ
มากินผัก
หอมแซ่บผักน้องตู้ครับ
แม่ ขนมตู
กินผักเพื่อพี่เพื่อน้องจ้ะ
ข้าวดู ลำ เรียกสังวะ
เอาให้กินครับนั่งกันดีนั่งตักบ่ดับนี่
ตัวกระดูกมือกันหรอ
หืม
ผักหยังนี่น่ะ
น้องตู
อ๋อเหรอ
อืม
ข้าวปุ้น2 กิโลครับมื้อนี้ เป็นถาดใหญ่ๆถูกใจน้องวุ้นน้องไหว้ครับเมนูนี้
กับว่าได้
ผัก
อ้าวกันล่ะ
น้องการกินเร็วๆ
น้องกันก็ถูกใจอยู่บ่ครับแซ่บบ่ครับบอกพี่น้องนะครับเฮ็ดคำใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งนะครับเฮ็ดคำใหญ่ๆข้าวปุ้นนะเฮ็ดข้าวปุ้นคำใหญ่ๆให้เบิ่งแหน่หั่นน่ะพี่น้องขอมาเลย แข่งกับพ่อดำครับเบิ่ง เฮ้ยพี่ นี่
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งเบิ่งนี่ฮะ
พ่อดำกินก่อน กินก่อนก็ได้
อืม
กินน่ารัก
น้องดำชนะเออ
เห็นที่พังน้องตู้หรือพาน้องดำ
พักดูก็ได้
น้องกันชนะ
กันชนะพ่อดำแพ้
แม่นครับ พีเดอร์พักพี่น้องเอ้ย ผักกะหล่ำ
กินผักดอก เดี๋ยวพี่น้องแบบว่า เป็นห่วง
พ่อดำเบิง เอาอันนี้นะไปอันนี้ นี่มันกระดูกเอ้ยไอ้จะล้ม
กินง่ายๆครับ แต่ความแซ่บนี่ให้จักโลกแล้วครับโอ้ยคนจอยสองคำใหญ่นะครับ <laughs> แปนเลยครับ
แปน
แปนเลยเหลือแต่ผัก
มาลองเบิ่ง
เอ้ยข้าวปุ้น2
คำนี้
กิโลเลยครับ
เพื่อพี่เพื่อน้อง
อื้อหือ
เอาก่อน
เอาพร้อมกันเลยครับ
พ่อดำ มาแข่งกับเบียร์ว่ายบ่
นี่เขากินคำใหญ่แล้ว แข่งแข่งแข่ง แซ่บพันโลครับขอลายบ่ได้ที่บ่ทันน้องวุ้น
จ้ะ
อ่อนๆสด
เย้ การชนะ เอ้ยแพ้กันการชนะ เอ้ยบ่มีทางรอดกัน
ๆหอมปลาทูเนาะหอมใส่กับอันกระชายครับ
ชิวชิว
แบบบ่มีบวงสดน้ำเลยบ่มื้อนี้นะ
น้ำอยู่ใส่ปะดำ
น้ำอยู่ไสเอื้อยว่ายถาม หรือน้องปลาทูแห้งถามจ้ะ ตอนนี้เพิ่นกระตึงขึ้นเนี่ยจักหน่อยหนึง
จึง
เอาหลายๆครับ
น้ำหนักห่างกับน้องหุ่นประมาณ10 กิโลจ้ะ
ให้ทัน
เก็บโล 2 เมตรกระเบิงกระเบิง
อืมอืมอืม
เพิ่นน้ำหนัก33
อืม
เออสั่งตอนนั้นนะ33แต่น้องหุ่น40 40ตอนไหนนะลืมละ
เอาบวงน้ำก่อน
ก็ทั้งมันตาย
เบิดเลยครับ
เขาสอบใหม่แล้วจ้า
เบิดเลยครับข้าวปุ้น เหลือแต่ผักครับบัด แม่นบ่ เช็ดเอิดเติดเลย
เลยพัก
กับลูกชิ้นปลากวาดมาทางพี่
ไอ้อดำ
มา
เป็นเรื่องบอก
มากิน ตีนไผ
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
ตีนไก่
เป็นผีกับเป็นเปรต
อืม
ให้หยัง กำลังจะบอก
อืม ปิดเข้าไป
อืม
คำใหญ่แห้งอีหลี
น้องไก่มีหัว เอาหัวหอดกินเขา
อืม เอาปูนเบิดแล้วก็จัดทั้งเหยื่อมันแล้วครับบาดนี้
นี่
เอา
ตีน
เนี่ยค่ะ
ผมกินเขา
ไปเปื่อย ตีนเปื่อย
เอาผมกินเขาบ่า
ไปแม่แมงวัน โอ้
ประดำตีกันบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
มันตีกันบ่ได้ดอกกันเจ้าบอกแล้ว
เป็นหยัง เนาะ จบเดี๋ยวเนาะ จบแล้ว
ยังจบยัง
น้องกันคนจบแหละครับ
จบป่าป่ะ ก็ไม่ยังไม่จบ
จบแล้ว อืม
กลมกล่อม
ลูกไก่
น้องไก่
อืม เบิ่งเหยื่อปลาทูครับ
อ่ะ
คน
น้ำปลาทู น้องปลาทู น้องไก่น้ำ
ข้าวปุ้นเบิดก็กินเหยื่อมันครับบัดนี้
น้องปลาทูนำ ปลาทู
เอาให้เบิดเด้อผู้เดียว
นี่จ้ะพี่น้อง
จานหนึ่ง บ่มีบวงสดน้ำเลยบอกให้ลูกเอาบวงสดน้ำก็บ่มีไผเอา
ได้แพ้กัน
ถ้าย่างไปเอาตอนนี้สิทันบ่จ๊ะ
ชนะ
บ่เป็นหยังดอกครับบ่ต้องกิน
เลยไปแข่งกันปะ
ทีมใหญ่ๆครับ
แข่งกันปะเลยอันนั้นน่ะเอาเนี่ยสัตว์นะมาแข่งกันเบิ่งบัง
โอเค กินผักเพื่อพี่เพื่อน้องก่อนเดี๋ยวพี่น้องถามหา
แม่น ผักนางตูมีแต่ผักแซ่บๆ
น้องดู เดี๋ยวว่านางเพิ่นเป็นผู้ชายจ้ะ
อืม กินไปกินมาคือสีหื่นๆครับ
อืม
เออใครหยัง
บ่แม่น
พระราม
มันจะ
อ่ะ
นั่งดีๆครับ
พระรามนะเอากัน
เงินชนะแล้วน้องกันแพ้แล้ว
กันชนะ
บ่น้องกันชนะโลดเนาะ
เอากันชนะโดด
แม่น ตัดสินครับน้องกันชนะ
น้องกันชนะเลยเดี๋ยวเอื้อยว่าชนะมุกดาหาร มื้อนี้เพิ่นตัดทรงผมใหม่เด้อจ้ะแม่นบ่
อืม
หันข้างหันข้าง หัน หันทำไม
หันให้พี่น้องเบิ่งแหน่เร็วๆ ตื้ย
รอท่อสุดๆแล้วจ้ะพี่น้อง
เลยท้อ
เออว่ะ
เอาทางลูกชิ้นปลาครับ
ยัง ก็รู้เลย
พ่อดำ พ่อดำคือบ่ได้ตัดทรง
น้องกัน
ยันรอขึ้นน้องกันครับ
อ๋อ ช่วงนั้นล่ะบอ คือน่าต้องบอกพี่น้องต้นคลิปแล้วล่ะ เนาะ
พอตามกัดตัด การกัดตัด
ตัดหยัง
ตัดผม
ผมก็ตัดหัว
ฮะตัดหูกันนี่แหละ ตัดหูจนเปื่อยถึงดิ ถึงดิ
เอาบ่ครับลูกชิ้นปลาน้องกันเบิดหรือยัง
น้องกันมายามใดแบบ บ่ไร้สาระ
ยังนั่งไม่กินเลย
ลูกชิ้นนะ
ยังกินก็กินข้าวโพด
กระโปง
ตีนไก่ขึ้นมาลีอยู่นี่เนาะ <laughs> เอาแล้วครับ แซ่บๆน้องจอยได้กินจักโตหรือเปล่าครับตีนนี่เด้อครับเด้อคนจอย
เขากิน
น้องกันกันเด้ผู้ละอัน
กับ กับ กันกันกันกับรู ทั้งบ้านนี่มันน่าจะสวยเฮ้ยดอกไม้มันน่าจะสวยอ่ะ
ปลูกเอาครับ
ฮะปลูกไผ่ปลูก
ปลูกเอา
ก็บ่รู้ไผ่ปลูก
เทวดาปลูกครับ
ฮะ
อยู่หลังบ้านครับมื้อนี้
แล้วเราเพลงฟังให้มัน ยืนกะดัง
ไปได้กินได้พอดำสิพาเมื่อเลย
มันกะ
หือ
ดึง
เมื่อใส่พ่อดำ
นี่อยู่เฮือนใด
เมื่อหน้าบ้าน
ฮะ
บอกแล้วนี่พ่อเข้าใจจ้ะ
เอ้ยกระดาเบิง
ให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยยกให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่มีพอแล้ว ไม่พี่น้องทำไง
งานตีนไก่ยังมีอีกแล้วเอาคนอ้วน
ฮะ
คนจอยได้ครับตีนนะ
บอกแล้ว
แฮนเนี่ย ตีนนั่นนะ มอบให้คนจอยครับ
น้องกันเด็ดได้ตีนยัง
นี่พี่น้องทำไง
ฮึบ โอ้อิ่มเลยเนาะ เสียดายแต่บ่ได้ลองนำ
ยก
อุตส่าห์บอกให้ถือบ่วงถือบ่วงครับ ซ้ำสั่งขี้มูก
เอา
พ่อดำ
นี่เด้นึกว่าซ่อม ซ่อม
อันกันกะยินแล้ว
เอาอิ่มละ โอ้
การกินซองเนี่ย
คืออิ่มไว้ว่าฮะ
หืม อันกินซองแล้ว ให้มอมเบิดแล้วนะ
ข้าวปุ้น 2 กิโล น้องบุญกิน2บาทเบิดครับ
น้องกันกิน2 บาทเบิด
รสชาติบอกในรสชาติเป็นอะไรพ่อดำ
รสชาติมันเป็นแบบไปเอื่อย
หอมหวานมันครับ
รสชาติมันเป็นแบบ
กลมกล่อมนำจ้ะพี่น้อง
แม่น
นัว
ฮารามจับตีนไก่แน่ก็อยากกินไปกินตีนไก่
เค็มหยอกๆ
เด้ตีนไก่ในจานนะ
ฮะ ก็บอกแล้วกันอยากกินตีนไก่ เอาตีนไก่คือกันเพื่อน เดี๋ยวเบิ่ง
ปิ้งปลา
เอาเลยดิ
แปลบาปิ่งปลา
แซ่บๆ อิ่มอยู่บ่ บ่อยากคักปานใดเนาะ
ยังไง
ลืมบวงสด
โอ้ย
<laughs> บ่ได้สดนำบ่อยากคักปานใดเอ้า ฝากให้เด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
เดี๋ยว
เป็นกำลังแรงอกแรงใจเอาก็บ่ทันละว่าสิมื้อ ยังคือฮอด <laughs> ลูกจีนอยู่
ไปกินนี่ก่อน
<laughs>
สุดยอด เอาแม่ลูกชิ้นหลายแหละ
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลา
บ่แม่นลูกชิ้นคนบ่พ่อดำ
ฮะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นยังกับลูก
เอา
เขาเอ่ยเบิ่งผัก
อิ่มแล้วได้บาดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
เหลือสองอัน
เอาเลยน้องวุ้น
ไผล่ะสิฝากนะ
เอาเลยเอื้อยแห้ง
สนุกสนุก
เอาเลยนี่อีกอันหนึ่ง
เอาเลยเอื้อยว่าคนงาม
ร่วมกันฝากพี่น้องนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
แล้วก็ยัง
เอา มีการดูไป
บวกขี้ได้
กิน กี่ไรกลัว ไอ้อุ่น
เอา
ไอ้อุ่นไอ้วายคนงาม
เอาเลยครับแซ่บๆพอดำอิ่มแห้งแล้วหูบ2คำ 3 คำคำใหญ่ๆแข่งกับน้องวุ้น
อุ่นคน เอ อุ่นไอ้อุ่นขึ้นขี้ให้
<laughs> เอา เป็นว่าอย่าลืมนะครับเด้อเป็นกำลังแรงอกแรงใจ
ไอ้อุ่นคนงามไอ้วายคนงาม
เป็นกำลังแรงอกแรงใจ กดไลค์กดแชร์เนาะกดคอมเมนต์ครับ บ่ว่าสิเข้ามาซื้อของก็มีไข่แหน่แคบหมูนำ อึ่งนำเด้อครับเด้ออึ่งก็มีอยู่
แม่นจ้ะพี่น้อง
อึ่งนอกไว้ให้แล้วครับ
ไผอยากได้สินค้าตัวใดก็ทักทางเพจหรือโทรมาก็ได้เด้อจ้ะ
พ่อดำ พี่น้อง พี่น้องถามว่า มีใจบ่
ไม่
เอา มาสร้างว่า
มีหัวใจ
น้องกันมีบ่
ก็ให้เงินหมื่น
เอา กินข้าวแซ่บนอนหลับครับแต่ว่าสิ่งของเฮานี่บ่ได้มีปลายทางเด้อครับเด้อมีตั้งแต่แคบหมูครับทาหลับ
เงินหมื่น ให้เงินล้าน
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินล้านครับมื้อนี้วันนี้มันค่ำแล้วเด้นี่ ไปสิพากันไปอยู่หน้าบ้านครับเพราะว่าอยู่เรือนขายของเด้อพี่น้อง บ่ค่อยได้ว่างปานใดครับถ้าว่างก็สิได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งอยู่ครับเอาเป็นว่ามื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ